Infinity ก็คือไปทางด้านซ้ายนะครับ หางของเราเนี่ยก็จะลู่เข้าสู่ ค่า y เท่ากับ 1 เหมือนกันนะครับ ก็จะสะบัดไปด้านนี้ นะครับ จะเห็นได้ว่าถ้าสะบัดด้านนี้ไม่มีปัญหานะครับ เพราะฉะนั้นเราก็เลยสะบัดด้านนี้ได้เลย ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นคือด้านนี้ครับ ที่เราสะบัดนะครับ มันมีแนวโน้มว่าระหว่างทางเนี่ยจะไปตัดแกน x หรือแกน y อยู่ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เพื่อความแม่นยำของกราฟนะครับ เราก็ต้องหาจุดตัดแกน x กับจุดตัดแกน y นะครับ เพื่อที่จะมาบอกว่า อ๋อ กราฟของเราเนี่ยนะครับ ที่จะสะบัดไปด้านนี้ครับ ที่จะสะบัดไปด้านนี้ครับ ตัดแกน x แกน y ที่ไหน นะครับ ตรงนี้ นะครับ เพราะฉะนั้นจุดตัดแกน x แกน y นะครับ ของ y เท่ากับ x ส่วนด้วย x ลบ2 จุดตัดแกน y นะครับ โทษทีนะครับ จุดตัดแกน y นะครับ ก็คือให้ x เท่ากับ 0 ใช่ไหมครับ โอเค ให้ x เท่ากับ 0 ก็เพราะฉะนั้นตัวนี้ 0 ส่วนด้วย 0 ลบ 2 ได้ 0 ครับ เพราะฉะนั้นแปลว่าตอนนี้ครับ เขาจะ ตัดจุดตัดแกน y ที่ 0 0 นะครับ แล้วก็ จุดตัดแกน x นะครับ จุดตัดแกน x นะครับ ก็คือให้ y เท่ากับ 0 นะครับ ก็จะได้ 0 เท่ากับ x ส่วนด้วย x ลบ 2 เพราะฉะนั้นตัวนี้ย้ายข้างครับ จะต้องย้ายข้างส่วนนี้ขึ้นไปคูณ 0 ก็จะได้ 0 เท่ากับ x นะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็คู่อันดับ 0 0 เหมือนกันนะครับ แสดงว่าจุดตัดแกน x กับจุดตัดแกน y เนี่ยก็คือจุด 0 0 เท่ากัน นะครับ แสดงว่ากราฟเนี่ยครับตัดที่ตรงนี้ครับ แล้วก็ผ่านไปนะครับ หมายความว่ากราฟเนี่ยจะเลือกตัดแค่เฉพาะจุด 0 0 เท่านั้น แล้วก็ผ่านมาเลียบกราฟด้านนี้นะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ได้นะครับก็คือหมายความว่ากราฟของเราเนี่ยไปอย่างนี้ครับ โอเคนะครับ ก็จะได้ภาพที่1นะครับ โดยใช้กราฟโดยใช้ลิมิตนะครับ โดยมีเส้นกำกับแนวตั้งและเส้นกำกับแนวนอน นะครับ โอเคนะครับ ไปดู ตัวอย่างข้อถัดไปกันบ้างนะครับ อย่างเช่นข้อนี้ครับ ตัวอย่างนะครับ เส้นกำกับ และเขียนกราฟ ของสมการนะครับ y เท่ากับ 2x ส่วนด้วย x ลบ2แบบนี้นะครับ อย่างนี้นะครับ เรามาดูกันครับ ตัวนี้จะคล้ายๆกัน คุณจะเห็นได้ว่าจากตัวของสมการเนี่ย คุณจะตอบได้ทันทีเลย เนื่องจากดีกรีบนสูงสุดที่ 1 ดีกรีล่างสูงสุดที่ 1 เพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นคุณจะเห็นว่าดีกรีบนกับดีกรีล่างที่สูงสุดเนี่ยเท่ากันนะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้คุณก็จากที่เรา brief ไว้เมื่อกี้นะครับ ก็คือเป็นเส้นกำกับแนวไหนบ้างครับ เส้นแนวตั้งนะครับ ตัวนี้จะเป็นแนว ตั้งกับแนวอะไรครับ แนวตั้งกับแนวนอนนะครับ แนวนอนนั่นเองนะครับ เห็นไหมครับ เราจะดูจากดีกรีสูงสุดเป็นภาพคร่าวๆได้เลยนะครับ ทีนี้เส้นกำกับแนวตั้ง นะครับ คิดจากไหน คิดจากส่วนเป็น0ถ้าจำได้นะครับ เนื่องจากว่าค่า y เป็น infinity ค่า x ส่วนตัวนี้ต้องเป็น0นะครับ เพราะฉะนั้นเส้นกำกับแนวตั้งตอนนี้นะครับ คิดจากส่วนเป็น0ก็คือ ตัวนี้ครับเท่ากับ0นะครับ เพราะฉะนั้นเรามาดูกันนะครับ ก็คือจะได้ว่านะครับ พิจารณาที่ x เท่ากับ2นะครับ เป็นเส้นกำกับแนวตั้ง ก็คือพิจารณาที่ส่วนเท่ากับ0นะครับ เราจะได้ทันทีเลย เนื่องจากตอนนี้ถ้าส่วนเป็น0 x ต้องเท่ากับ2นะครับ เพราะฉะนั้นเราจะได้คำตอบทันทีเลยว่าเส้นกำกับแนวตั้งเนี่ยเกิดจากผลเฉลยของส่วนที่เป็น0นะครับ เส้นกำกับแนวตั้งนะครับ เหลือแค่ว่าเวลาตั้งกราฟเรามาเนี่ยนะครับวาดกราฟคร่าวๆเข้ามาก่อนนะครับ กราฟของเรานะครับ ก็จะคร่าวๆขึ้นมาว่ามี x เท่ากับ2นะครับ เป็นเส้นกำกับแนวตั้งแบบนี้นะครับ จะสร้างเส้นปะขึ้นมาในแนวตั้งขึ้นมานะครับ ทีนี้เราก็อยากจะรู้ว่าเข้าสู่2ทางบวกขึ้นหรือลง นะครับ เข้าสู่2ทางลบขึ้นหรือลงนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะต้องทำถัดไปนะครับ ก็คือจะพยายามนะครับ หาลิมิต x เข้าสู่2ทางบวกกับทางลบนะครับ โดยใช้เทคนิคเดิม นะครับ ลิมิต x เข้าสู่2ทางบวก นะครับ แล้วก็ลิมิต x เข้าสู่2ทางลบ นะครับ ของ 2x ส่วนด้วย x ลบ2 2x ส่วนด้วย x ลบ2นะครับ ตัวนี้เนาะนะครับเรามาดูกันนะครับเนื่องจากเราก็รู้ว่าถ้าเราแทนค่าเข้าไปตรงๆเนี่ยนะครับมันจะเกิดค่าคงที่ส่วน0ก็คือเกิดเป็นลักษณะ4ส่วน0นะครับตัวนี้ก็4ส่วน0นะครับซึ่งค่าออกมาเนี่ยเป็นตีแน่ๆนะครับแต่เราไม่รู้ว่าบวกตีหรือลบตีนะครับก็ใช้เทคนิคเดิมในการแทนค่าลงไปนะครับก็คือถ้าเข้าสู่2ทางบวกก็เอา 2.1 มาแทนนะครับ 2.1 ลบ2นะครับตัวนี้มีค่าเป็นบวกแน่ๆนะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้บวกตีนะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับเอา 1.9 มาแทน 1.9 ลบ2นะครับซึ่งตัวนี้ได้ค่าเป็นลบเพราะฉะนั้นตัวนี้เป็นลบตีนะครับเพราะฉะนั้นนะครับเราจะได้กราฟคร่าวๆครับว่าเมื่อ x เข้าสู่2ทางบวก x เข้าสู่2ทางบวกคือเข้ามาด้านนี้นะครับ x เข้าสู่2ทางบวกคือเข้ามาด้านขวาของ2นะครับขณะที่ x เข้าสู่2ทางบวกค่า y จะมีค่า ดิ่งขึ้นหรือดิ่งลงครับไต่ขึ้นหรือดิ่งลง จะเห็นได้ว่าเข้าสู่ตี้ก็คือไต่ขึ้นนะครับแปลว่ากราฟมีค่าสูงขึ้นเรื่อยๆแบบนี้ นะครับเพราะฉะนั้นเราจะได้กราฟคร่าวๆว่าอ๋อเขาจะต้อง ไต่ขึ้นนะที่ตรงนี้นะครับโอเคเนาะ ในขณะเดียวกันนะครับ x เข้าสู่นะครับลบ infinity คือมาทางด้านซ้ายของกราฟนะครับ ค่าจะมีค่าลดลงนะครับถามว่าก็เราก็จะใกล้ๆตรงนี้เนาะพยายามอย่าไปตัดแกน x แกน y เพราะเรายังไม่รู้จุดตัดแกน x แกน y นะครับก็จะไต่ลงมาได้แค่นี้นะครับมองใกล้ๆนะครับก็จะเป็นแบบกราฟคร่าวๆว่าจะดิ่งลงแนวนี้ครับ โอเคนะครับเพราะฉะนั้นก็จะมีลักษณะเป็นอย่างนี้คร่าวๆก่อนหลังจากได้เส้นกำกับแนวตั้งแล้วนะครับ โอเคนะครับเพราะฉะนั้นกราฟตัวนี้ยังไม่สมบูรณ์นะครับสิ่งที่ถัดไปที่เราจะพยายามทำนะครับก็คือ เราก็อยากรู้ว่าเส้นกำกับอีกแนวหนึ่งคือแนวไหนนะครับซึ่งจากเมื่อกี้ที่บอกว่าดีกรีบนกับดีกรีล่างเท่ากันตอบว่าเป็นแนวนอนนะครับเพราะฉะนั้นเราจะหานะครับสิ่งที่เส้นกำกับแนวนอนจะบอกก็คือหาจากลิมิตนะครับ x เข้าสู่ตี้ของค่าฟังก์ชันนะครับกับ x เข้าสู่ลบตี้ของค่าฟังก์ชันซึ่งส่วนใหญ่บางทีมันก็จะให้ค่าอย่างเดียวกัน นะครับอย่างเช่นตรงนี้ นะครับซึ่งนะครับก็เทคนิคเดิมนะครับเมื่อ x เข้าสู่ตี้นะครับเราจะมองดีกรีบนดีกรีล่างตัวใหญ่สุดมานะครับก็จะเป็น x เข้าสู่ตี้ของ 2x นะครับส่วนด้วย x เข้ามานะครับซึ่งตัวนี้ได้2นะครับในทำนองเดียวกันตัวนี้นะครับ x เข้าสู่ลบตี้นะครับก็เลือกดีกรีบนสูงสุดกับดีกรีล่างสูงสุดก็ได้2เหมือนกัน นะครับแปลว่าณตรงนี้ครับจะได้ค่า y เท่ากับ2นะครับเป็นเส้นกำกับแนวนอน นะครับแปลว่าเราก็กลับไปที่กราฟของเรานะครับวาดที่ y เท่ากับ2ขึ้นมานะครับแล้วก็นอนไปตามแนวนี้ นะครับสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับก็จะเป็นเส้นกำกับแนวนอน ที่2นะครับ ขึ้นมาอย่างนี้นะครับจะเห็นได้ว่านะครับกราฟตรงนี้นะครับก็ต้องลบทิ้งออกไปก่อนเพราะว่า ดันไปตัดเส้น กำกับพอดีนะครับตรงนี้นะครับก็ลบทิ้งไปก่อนนะครับ จากการที่ได้เส้นกำกับแนวนอนแล้วเนี่ยนะครับเราก็จะรู้ว่าเมื่อไปทางขวาสุดกับไปทางซ้ายสุดความสูงของ y เนี่ยจะไปตาม2เส้น y เท่ากับ2ตัวนี้นะครับก็คือเลียดไปด้านนี้ กับเลียดมาด้านนี้โอเคนะครับ โอเคนะเพราะฉะนั้นตรงนี้ครับก็คือข้างนี้จะไม่มีปัญหาอะไรเพราะไม่ตัดแกน x แกน y ใดๆเลยแต่ข้างนี้จะมีปัญหานะครับเพราะเริ่มว่าจะต้องไปตัดแกน x แกน y ที่ไหน นะครับก็มาดูนะครับเราก็จะต้องหาจุดตัดแกน x แกน y อีกนะครับจุดตัด แกน x แกนจุดตัดแกน y นะครับเพื่อดูว่าออกราฟตอนนี้ครับตัดแกน x แกน y อยู่ที่ไหนบ้างนะครับ โอเคเนาะ นะครับจุดตัดแกน x ก็คือให้ y เท่ากับ0นะครับ y เท่ากับ0ก็จะได้0เท่ากับ 2x ส่วนด้วย x ลบ2นะครับย้ายข้าง x ลบ2ขึ้นไปคูณนะครับก็จะได้เป็น 2x เท่ากับ0นะครับเพราะฉะนั้นจะได้ x เท่ากับ0เพราะฉะนั้นจุด0 0เป็นจุดตัดแกน x นะครับ ในทำนองเดียวกันนะครับตัวนี้ 2x ส่วนด้วย x ลบ2นะครับจุดตัดแกน y จุดตัดแกน y นะครับก็จะให้ x เท่ากับ0มานะครับก็จะได้ y เท่ากับ2คูณ0ส่วนด้วย0ลบ2นะครับซึ่งค่าตัวนี้นะครับเนื่องจากตัวบนเป็น0ไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้นค่าได้ y เท่ากับ0นะครับตัวนี้ก็ตัดกันที่0 0พอดี เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ครับจุดตัดแกน x กับจุดตัดแกน y ดันบังเอิญเท่ากันที่0 0นะครับเพราะฉะนั้นนะครับก็จะได้ตัวนี้ออกมานะครับว่าตัดกันที่0 0แล้วก็เลียบไปตามแนวนอนแบบนี้ นะครับก็จะได้กราฟหน้าตาอย่างนี้ออกมานะครับก็จะตามทันอยู่เนาะนะครับทีนี้เราไปอีกกรณีหนึ่งนะครับในกรณีไหนบ้างนะครับ กรณีที่เราพูดอยู่นะครับก็คือจะเป็นกรณีแบบนี้บ้างนะครับก็คือในกรณีที่อย่างนี้ครับก็จะเป็น อันนี้จะเป็น2อันนี้จะเป็น